สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ นี่เริ่มเลยค่ะ พี่โอปอลืมอัปเดตอีกอย่างหนึ่ง game over ของภาคยันจังได้เปลี่ยนไปแล้วนะคะ งั้นเดี๋ยวปอจะมาทำตามคอมเมนต์นี้แล้วกันนะคะว่าฉากจบที่เป็น over เนี่ยจะเปลี่ยนไปจริงๆหรือเปล่านะคะ เฮ้ยทำไมเราถึงไม่รู้เลยนะคะ แหมต้องบอกเลยว่าน้องๆเนี่ยนะเป็นแฟนคลับของอายาโนะจริงๆนะคะเพื่อนๆเออเดี๋ยวนะ การที่เราจะทำให้ game over เนี่ย มันก็ทำได้หลายแบบเลยนะคะหนึ่งเลยค่ะ ก็คือเราจะไม่กำจัดโอซานะนะคะ จนถึงวันศุกร์นะคะงั้นก็เอาเป็นตามนี้เลยก็แล้วกันนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถข้ามสัปดาห์ไปเลยได้ไหมโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปโรงเรียนนะคะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์เนาะมันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาทุกคนว่าไหม ปอไม่มั่นใจว่าฉากจบที่จะทำให้ game over เนี่ย การที่เราทำให้รุ่นพี่นะคะ ไล่เราเนี่ย มันนับว่าเป็น game over ได้หรือเปล่านะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีไหมคะเพื่อนๆ มาดูว่าฉากเนี้ยจะเปลี่ยนไปเหมือนกันหรือเปล่านะคะ เท่าที่ปอไปดูตัวอย่างมาเนี่ยก็คืออายาโนะนะคะ จะทำท่ากุมมือแบบใหม่ค่ะใช่แล้ว งั้นเรามาเริ่มกันเลยก็แล้วกัน
Stop being so difficult!
Um, excuse me?
เริ่ม
We're trying to have a private conversation here.
ว้าย
What the hell is wrong with you? Get away from me!
ออกไป อย่ามาใกล้ฉัน
No,
เอ
wait.
อ๋อ
He knows the truth about me.
น่าจะเป็นตอนนี้ หรือเปล่าคะ แต่ปอคิดว่าเราเนี่ยน่าจะต้องไปรอดูวันศุกร์นะคะ ถึงจะเห็นความแตกต่างได้อย่างชัดเจนนะคะ วิธีเมื่อกี้นี้นะคะ ที่ปอเนี่ยได้หัวเราะจนทำให้รุ่นพี่ตกใจเนี่ยอาจจะยังไม่เห็นผลชัดเจนพอนะคะ งั้นเดี๋ยวปอก็จะรีบเข้าห้องเรียนนะคะ แล้วก็รีบข้ามวันไปเร็วๆก็แล้วกันนะคะ จริงๆแล้วมีคอมเมนต์นะคะ จากน้องเนี่ยค่อนข้างหลายคนเลยนะคะ ที่อยากให้ปอเนี่ยลองทำตามเนาะแต่ว่าวันนี้ปอขอลองทำตามน้องคนนี้ดูก่อนก็แล้วกันนะทุกคนไปจ้า ปอกำลังคิดอยู่ว่าเราจะข้ามวันไปเลยนะคะ โดยที่เราจะไม่มาโรงเรียนนะคะเพื่อนๆ
Okay, Osana.
คิดว่ามันน่าจะได้เหมือนกันไหมแต่ว่ามันจะมีผลต่อคะแนนการเรียนหรือเปล่าวะอ่ะไปฮะ
It's time.
เดี๋ยวปอจะรีบกลับบ้านแล้วกันนะ ถึงห้องนอนแล้วเราก็นอนพักเลยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวปอจะลองนะคะ กดตัว อาร์ ค่ะ เพื่อข้ามวันไปเลยก็แล้วกันนะคะเพื่อนๆมาจ้า ถึงวันศุกร์แล้วนะคะ คือทั้งวันนี้เราก็จะยังไม่ทำอะไรเช่นเดิมนะคะ จนกว่าจะถึงเวลา ห้าโมงถึงหกโมงเย็นนะคะ ก็คือเราเนี่ยแค่รอเวลาเท่านั้นนะ เอาล่ะ บ่ายโมงแล้ว เดี๋ยวปอขอดูก่อนนะคะว่าช่วงบ่ายโมงเนี่ยวันศุกร์โอซานะจะไปไหนนะคะ เอาจริงๆคือปอก็แอบลืมไปแล้วนะคะ นางขึ้นไปกินข้าวข้างบนแน่ๆเลยอะ เออ น่าจะไม่ได้ไปหารุ่นพี่ใช่ไหมเอ่ย เอ ตอนนี้รุ่นพี่อยู่ไหนจ๊ะ ตอนนี้รุ่นพี่ก็ขึ้นไปข้างบนหรอ รุ่นพี่ก็มาทางนั้นนะคะ ส่วนโอซานะก็มาทางนี้นะคะ แหม พวกเธอสองคนเนี่ยห่างกันไม่ได้เลยนะคะ อ๋อ คือทั้งคู่เนี่ยน่าจะมีเรื่องที่ต้องคุยกันนะคะ หืม หมั่นไส้อ่ะทุกคน เหมือนเขาทั้งคู่กำลังพูดนะคะ เกี่ยวกับเพลงเนาะ เออ รุ่นพี่กำลังฟังเพลงอยู่หรอ เออ
This is pretty good.
เอาดีๆ โอ้โห โอ้โห
It's not going to
คือพวกเธอเนี่ยขึ้นมาเพื่อแค่นี้หรอ เหตุการณ์ในวันศุกร์นะคะ โอซานะเนี่ยเหมือนจะแค่เอาเพลงนะคะ ที่ตัวเองเนี่ยแต่งเนาะมาให้รุ่นพี่นะคะ ช่วยฟังนะคะ แล้วคือรุ่นพี่ก็คือแบบว่าชอบมากๆด้วยนะคะ มาดูเขาทั้งสองคนรักกันใช่ไหมเนี่ย เมื่อไหร่เขาจะทำให้อายาโนะเนี่ยสามารถนั่งกินข้าวได้เหมือนกับทุกคนก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวปอจะเข้าห้องเรียนนะคะ แล้วก็รอดูตอนหลังเลิกเรียนนะคะ เฮ้ยวันนี้ เจ็บใจเหมือนกันนะเนี่ย ที่ฉันจะต้องมาดูเธอทั้งสองคนรักกันน่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เราจะยอมให้แค่วันนี้วันเดียวเท่านั้นนะคะ เอาล่ะ บ่ายสามครึ่งแล้วค่ะ อืม ช่วงเนี้ยไม่รู้ว่าโอซานะจะไปไหนนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวปอจะมาลองเดินตามนางนี่ไปก็แล้วกันนะ อ๋อ รู้แล้วคิดว่านางน่าจะไปทำเวรป่ะ เพราะว่านางถือไอเนี่ยที่ลบกระดานนะคะ แล้วเราล่ะคะ ไม่มีเหรอคะ <laughs> ทำไมตัวของอายโนะถึงไม่มีให้ทำเวรบ้างอะใช่ป่ะ จะได้เหมือนกับเพื่อนๆยังไงล่ะคะ โอซานะเนี่ยน่าจะเดินมาตรงแถวแถวน้ำพุนะคะ แล้วรุ่นพี่ล่ะ ตอนนี้รุ่นพี่อยู่ไหนเอ่ย ไหนอะ ทางนี้เหรอ อ๋อ นี่ไง อย่าบอกนะว่ารุ่นพี่ก็มาทำเวรตรงน้ำพุอ่ะ โอ้โห สองคนนี้คือแบบว่าไทม์ไลน์อ่ะ ตรงกันมากๆเลยนะคะเนี่ย หรือว่าจริงๆแล้วทั้งสองคนเนี่ยมีพรหมลิขิตต่อกันหรือเปล่า แล้วคือรุ่นพี่อ่ะเขาขัดแค่ตรงที่เขานั่งอะค่ะ <laughs> คืออะไรเดี๋ยวปอขอวิ่งขึ้นไปที่ห้องสมุดดีกว่าค่ะ เพื่อเร่งเวลานะคะ ให้ถึงตอนห้าโมงครึ่งดีไหมปรึ๊บ นั่งอ่านหนังสือนะคะเพื่อรอเวลาเนาะโหยตอนนี้ก็เริ่มจะเย็นแล้วนะคะป้ามสี่โมงครึ่งแล้วค่ะตอนนี้โอซานะกับรุ่นพี่นะคะนั่งอยู่ตรงน้ำพุนะแล้วนี่พวกเธอไม่ไปสารภาพรักกันหรอคะฉันรอดูอยู่นะซึ่งตอนนี้เราไม่สามารถที่จะข้ามเวลาได้แล้วนะคะแต่ว่าปอจะมาเร่งเวลาแทนค่ะอ่ะประมาณนี้นะเร่งไปเลยจ้า นี่ไงไปแล้วเหมือนว่าโอซานะกำลังเดินไปใส่จดหมายค่ะโอ้ยฉันรู้แล้วว่าเธอกำลังจะเดินเอาจดหมายไปให้รุ่นพี่สินะนี่แน่ ลองกดหัวเราะใส่เลยค่ะแหมมีความมุ่งมั่นนะจ๊ะเนี่ยทำเป็นแอบฉันเห็นยาหล่อน ป้ามเรียบร้อยแล้วนางก็วิ่งนะคะไปรอรุ่นพี่ตรงเนินเขานะคะนี่ฉันต้องมาเห็นภาพบาดตาบาดใจจริงๆเหรอเนี่ยอ่ะเร่งเวลาเลยค่ะรอให้รุ่นพี่นะคะเดินมาอ่านหนังสือเนาะประมาณสักห้าโมงครึ่งแล้วกันเนาะ มาดูกันเฮ้ยอะไรกันนะป้าม จดหมายจดหมายจากผู้หญิงท่านหนึ่งนะคะที่ชื่อว่าโอซานะจ้าตอนนี้รุ่นพี่นะคะกำลังวิ่งไปนะคะเพื่อไปหาผู้หญิงท่านหนึ่งนะคะแล้วก็ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปยืนแอบดูนะคะข้างๆเนาะนี่เลยเราจะมาแอบยืนดูตรงนี้นะคะ เฮ้ย ไม่อยากจะเห็นภาพนี้เลย อือหืออือหือ หมันเขี้ยวหมันเขี้ยว
Oh, Osana?
You... You kept me waiting, you dummy. I love you, you idiot! I love you more than anything else in the world!
โอ้ยตายแล้วนาง นี่
To tell you the truth.
ฉันมี ความสุข
I should be so happy, but I can't stop crying!
มาก โอ้โหโอ้โหโอ้โห
You're... you're... you're being honest, right?
Of course I am.
น้ำตาหรือน้ำตก
I love you, Osana.
อ้ายหยุดนะนางชาติชั่วแล้วก็หันมาดูตัวเรานะคะ
No. Wait.
เออ เป็นท่ากุมอกค่ะทุกคน และนี่นะคะก็เป็นท่ากุมหน้าอกนะคะทำให้ตัวละครเนี่ยดูมีการแสดงอารมณ์ที่ดีขึ้นนะคะ เอาละค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะวันนี้ปอได้มาทดลองนะคะทำตามคอมเมนต์นี้ให้แล้วนะคะจริงๆแล้วเนี่ยมันก็สังเกตยากอยู่นะคะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ทันได้มองนะคะก็ถือว่าทำให้ตัวละครนะคะดูมีชีวิตมากขึ้นเนาะส่วนคลิปหน้าถ้าใครที่อยากให้ปอมาทำอะไรนะคะก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปของปอด้วยนะคะวันนี้ขอตัวไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน